สวัสดีครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลานี้เอ่อมันมีเสน่ห์ดึงดูดใจตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก
ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบจู่ๆก็โผล่มาอ้างว่ามาจากอนาคต มีคำทำนายแปลก
หรือคนที่เหมือนหลงไปในอดีตก็มีนะคะ
ๆ ครับ วันนี้เราจะมาลองคุยคุยกันดูหน่อย ว่าเรื่องพวกนี้มันยังไงกันแน่ แล้ววิทยาศาสตร์จริง ๆ เขามองเรื่องนี้ว่าไงบ้าง
อืม ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือเราต้องพยายามแยกแยะนิดหนึ่ง ระหว่างเรื่องเล่าที่ฟังดู โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆ กับสิ่งที่หลักฟิสิกส์ปัจจุบันบอกว่าเอ่อเป็นไปได้หรือยังเป็นไปไม่ได้ค่ะ
การตามหาความจริงนี่ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ลุ้นว่าจะเจออะไรกันแน่
งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องคลาสสิกคลาสสิกก่อนเลยดีไหมครับ เรื่องจอห์นไทเทอร์นี่ดังมาก
อ๋อค่ะ จอห์นไทเทอร์
ชายที่อ้างว่าเป็นทหารจากปี สองพันสามสิบหกเอ่อโผล่มาในเว็บบอร์ดออนไลน์ช่วงปี สองพัน
ใช่ใช่จำได้ค่ะ
บอกว่ากลับมาเพื่อเอาคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม รุ่นเก่า รุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ กลับไป
ที่ว่ามีความสามารถพิเศษบางอย่าง กรณีนี้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ คือมีรายละเอียดเยอะ ดูดูน่าเชื่อถือในทีแรก แต่พอไปสืบค้นจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็เออไม่เจอหลักฐานที่มันจับต้องได้เลยที่จะมายืนยันตัวตนหรือคำอ้างของเขา
ทิ้งไว้แต่ปริศนา
ใช่ค่ะ เป็นปริศนาล้วน
แล้วก็มีอีกเรื่องที่ผมว่าแปลกมาก ชายจากทอเรต
ๆ อ๋อ ที่สนามบินฮาเนดะใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ญี่ปุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เขาถือพาสปอร์ตจากประเทศชื่อทอเรตซึ่งแบบไม่มีในแผนที่โลก
ไม่มีอยู่จริง
ครับ เขาก็เถียงกับเจ้าหน้าที่ตมใหญ่เลยนะว่า ประเทศนี้มีจริง มีมาเป็นพันปีแล้ว
สุดท้ายเป็นไงต่อคะเรื่องนี้
เจ้าหน้าที่ก็กักตัวไว้ในห้องพักโรงแรมแถวนั้น แต่พอเช้ามา เอ้า หายตัวไปเฉยเลย ไร้ร่องรอยอะ
โห นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ อืม หาคำอธิบายยากนะคะ เรื่องทำนองนี้มักจะมีจุดร่วมกัน คือมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวมากๆ แล้วก็หาพยานหลักฐานมายืนยันได้ยาก
ครับ มักจะเกี่ยวกับเรื่องลับๆ หรือความผิดพลาดแปลก
ใช่ค่ะ ทำให้เรื่องมันน่าติดตาม น่าค้นหาความจริง แต่ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์ก็ยังยังพิสูจน์ไม่ได้อยู่ดี
ๆ แล้วถ้าเราเปลี่ยนมุมมามองทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ จังๆ บ้างล่ะครับ ไอคอนเซปต์เดินทางข้ามเวลาเนี่ย ฟิสิกส์เขาว่าไง เป็นไปได้ไหมครับ หรือเป็นแค่จินตนาการ
เอาเรื่องไปอนาคตก่อนนะคะ
ครับ
ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยเอิ่มให้คำตอบที่น่าสนใจมากว่ามันเป็นไปได้ในทางทฤษฎี
จริงเหรอครับ
ค่ะ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าการยืดของเวลาหรือ time dilation พูดง่ายๆก็คือ เวลาเนี่ยมันไม่ได้เดินเท่ากันสำหรับทุกคนนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน หรืออยู่ในสนามโน้มถ่วงแรงแค่ไหน
อ๋อ อ
ถ้าเราเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสงมากๆ หรือไปอยู่ในที่ที่แรงโน้มถ่วงสูงจัดๆ อย่างเช่นใกล้ๆหลุมดำ
ครับ
เวลาของเราจะเดินช้าลง ช้าลงเมื่อเทียบกับคนอื่นที่อยู่บนโลกหรือที่อื่น
เหมือนในหนัง Interstellar เลย
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลยพอกลับมาเราก็จะพบว่าเวลาบนโลกมันผ่านไปนานกว่าเราเยอะ กลายเป็นว่าเราเอ่อกระโดดไปอนาคตของพวกเขาแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันนี้พอเห็นภาพ แต่แต่ที่คนส่วนใหญ่ฝันถึงจริง ๆ น่าจะเป็นการย้อนอดีตมากกว่า อันนี้แหละครับ วิทยาศาสตร์ว่าไง
การย้อนอดีตนี่แหละค่ะ คือโจทย์ใหญ่เลย ยากกว่าเยอะมาก
ยากกว่าเยอะ
ค่ะ และอาจจะอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยตามความเข้าใจฟิสิกส์ปัจจุบันนะคะ มีอุปสรรคใหญ่ ๆ หลายอย่างเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยเรื่องความเร็ว คือมีแนวคิดว่าการจะย้อนเวลาอาจจะต้องเดินทางเร็วกว่าแสงหรือ เอฟ ที แอล
เร็วกว่าแสง
ใช่ค่ะ แต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพก็บอกไว้ชัดเจนว่า วัตถุที่มีมวลเนี่ยแค่จะเร่งให้ถึงความเร็วแสงก็ยังทำไม่ได้เลย เพราะต้องใช้พลังงานมหาศาลเป็นอนันต์
ครับ
การจะทะลุขีดจำกัดนี้ไปได้ยังไงก็ยังเป็นเอ่อคำถามใหญ่ที่ขัดกับหลักการพื้นฐานอยู่
แล้วปัญหาคลาสสิกอย่างเรื่อง paradox ล่ะครับ ถ้าเราย้อนไปฆ่าปู่ตัวเอง
อ่า นั่นคือปัญหาปู่ หรือ grandfather paradox เป็นปัญหาเชิงตรรกะที่สำคัญมากเลยค่ะ ลองคิดง่าย ๆนะคะ ถ้าเราย้อนไปขัดขวางไม่ให้ปู่กับย่าเราเจอกัน พ่อหรือแม่เราก็ไม่เกิด
ครับ แล้วเราก็จะไม่ได้เกิด
ใช่ แล้วอ่ะ แล้วใครล่ะที่ย้อนเวลากลับไป มันเกิดความขัดแย้งในตัวเองหาทางออกไม่ได้
แล้วนักฟิสิกส์เขามีทางแก้ไหมครับเรื่องนี้
ก็มีแนวคิดเสนอขึ้นมาค่ะ อย่างเช่น หลักความสอดคล้องของโนวิคอฟที่บอกว่าเอ่อธรรมชาติอาจจะมีกลไกป้องกัน ไม่ให้เราเปลี่ยนแปลงอดีตจนเกิด paradox ได้
หรือ
หรือแนวคิดเรื่องพหุภพหรือ many worlds ที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงอดีตจริง ๆ แล้วอาจจะแค่สร้างเส้นเวลาใหม่ขึ้นมา แยกออกไปเลย ไม่ได้กระทบเส้นเวลาเดิมที่เราจากมา
โห ฟังดูซับซ้อนเข้าไปใหญ่นะครับเนี่ย มีอุปสรรคอื่นอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ อย่างการจะสร้างทางลัดในกาลอวกาศ ที่เราชอบเรียกกันว่า รูหนอน wormhole เนี่ย
ครับ รูหนอน
ค่ะ แบบจำลองทางทฤษฎีส่วนใหญ่ชี้ว่า มันต้องการสสารที่มีคุณสมบัติแปลกประหลาดมาก ๆ ที่เรียกว่าสสารผิดปกติหรือ exotic matter
สสารผิดปกติ
ค่ะ ต้องมีมวลหรือพลังงานติดลบ เพื่อจะค้ำยันให้รูหนอนมันเปิดอยู่ได้ ซึ่งเรายังไม่เคยเจอสสารแบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีจริงในธรรมชาติหรือเปล่า
อ๋อครับ
นอกจากนั้นยังมีเรื่องกฎเทอร์โมไดนามิกส์ข้อที่ สอง ที่เกี่ยวกับเอนโทรปีหรือความไม่เป็นระเบียบของระบบ ที่มันมักจะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาเสมอ
ครับ
การย้อนเวลาก็เหมือนเออพยายามทำให้ไข่ที่แตกไปแล้วกลับมารวมเป็นฟองเหมือนเดิม ซึ่งมันขัดกับแนวโน้มพื้นฐานของจักรวาล
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้ว การเดินทางย้อนอดีตนี่ดูเหมือนจะมีกำแพงใหญ่ ๆ ขวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือเรื่องเล่าต่างๆ อาจจะฟังดูน่าตื่นเต้น น่าค้นหาความจริงแหละ แต่พอเอาแว่นวิทยาศาสตร์มาส่องดู การย้อนเวลากลับไปในอดีตนี่ ยังไงก็ยังดูเป็นเรื่องในนิยายซะส่วนใหญ่
ถูกต้องค่ะ เพราะมันติดขัดปัญหาพื้นฐานทางฟิสิกส์เยอะมาก
ในขณะที่การเดินทางไปอนาคตกลับดูมีความมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีมากกว่า
ใช่ค่ะ โดยหลักการแล้วเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆ อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะคะ
ครับ
สมมุตินะคะ สมมุติว่าเราแก้ปัญหาฟิสิกส์ได้หมดเลย สร้างเครื่องย้อนเวลาได้สำเร็จจริง ๆ มันยังมีอีกความท้าทายใหญ่มากที่คนมักจะไม่ค่อยนึกถึงกัน คือปัญหาเรื่องการนำทางในกาลอวกาศ
การนำทางหมายความว่ายังไงครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ โลกเราเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ ถูกไหมคะ
ครับ โคจรรอบดวงอาทิตย์
ใช่ค่ะ แล้วดวงอาทิตย์ก็เคลื่อนที่ไปในกาแล็กซีทางช้างเผือก
อ่า
กาแล็กซีเองก็เคลื่อนที่ในเอกภพอีกที
ทุกอย่างเคลื่อนที่หมดเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้การย้อนเวลากลับไปแค่สมมติแค่หนึ่งวัน ตำแหน่งของโลกจริง ๆ ในอวกาศเมื่อเทียบกับจุดอ้างอิงอื่น ๆ เนี่ย มันเปลี่ยนไปไกลมากแล้วนะคะ
อ๋อ จริงด้วย
ถ้าเราแค่กดปุ่มย้อนเวลาเฉยๆ โดยไม่ได้คำนึงถึงตำแหน่งในอวกาศเราจะไปโผล่ที่ไหน ใช่ค่ะ อาจจะไปโผล่ตรงจุดที่โลกเคยอยู่เมื่อวาน ซึ่งตอนนี้มันไม่มีโลกอยู่ตรงนั้นแล้ว การจะย้อนเวลาให้ไปถึงตำแหน่งที่ถูกต้องในอวกาศด้วยเนี่ย มันเป็นความซับซ้อนมหาศาลอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ ที่เรามักจะมองข้ามไป
เป็นประเด็นที่เอ่อน่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเวลา แต่ต้องคิดเรื่องตำแหน่งในอวกาศสามมิติด้วย ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้มากเลยครับ
ยินดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะครับ เพราะครั้งหน้าเราอาจพาคุณไปเจอ ความจริงบางอย่างที่ไม่เคยถูกพูดถึง แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมระวังเสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียงจากคลิปนี้ สวัสดีครับ